คำว่าพระผู้ปราบมารเนี่ย สำคัญนะสำคัญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาคโปรดนี่นะจ๊ะจะได้ชื่อเป็นพระผู้พิชิตมาร
ครับ
มารในที่นี้เราคงจำได้ กทมขอ จำได้ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้
ว่ากทมข หลักๆก็คือ กิเลสอาสวะ กับกิเลสมารใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ตัดวงจรการเวียนว่ายตายเกิดซะทมขอก็จะได้หมดตามไปด้วย
อ้าว
ตามทันไหม
ท่านครับ
คือถ้าไม่เกิดซะก็จบ
ครับ
ไม่เกิดในภพสามเนี่ย ไปเกิดในอายตนะนิพพานก็จบ
ครับ
เนี่ยท่านสอนเป็นพระบรมครูเนี่ยสอนแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน ให้พิชิตมารไอ้ตรงเนี้ย เป็นหลักเลย พระอย่างอื่นก็ไป จะไปแก้ไขยังไงก็ไม่ได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปเมื่อมันเป็นอย่างนี้
ครับ
นี่เห็นไหมจ๊ะ แม้แต่พระองค์ยังเจอเลย
ครับ
นี่ เจอทั้ง ขจัดกอได้แล้วยังยังเหลือ
ครับ
ทอ
เทวบุตรมา
เทวบุตรมารนี่เนาะ มอ มัจจุมารอาถูกถอดกายดับขันธปรินิพพานอีก
ครับ
ขอ
ขันธมาร
อาคารมารยังมีปวดมีเมื่อย
ครับ
มีหิวมีกระหายต่างอะไรต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
อภิสังขาร
อาปีสังขารมาก็เจอ
ครับ
นี่นะจ๊ะ อ่า ว่าแม้แต่พระองค์ยังหนีไม่พ้นเลย
ครับ
ในเศษกรรมบางอย่างและพระองค์ก็เล่าให้ฟังว่าที่เจออย่างนี้เพราะประกอบเหตุอย่างนั้น นี่นะ
ครับ
ตามทันไหม
ท่านครับ
เออ พระองค์ก็ทรงสอนอย่างนี้แหละพระโปรดจะทำหน้าที่สอนให้ไปตัด ไอ้ตรงกิเลสนี่แหละอาสวะให้หมดเกลี้ยงเสี่ยงกันไปและให้สอนกันต่อๆกันไป
ครับ
แม้ว่าพระองค์จะดับขันธปรินิพพานไปแล้ว คือ ศึกษาฝึกฝนแล้วก็สั่งสอน
ครับ
นี่นะจ๊ะ ศึกษาคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ แล้วก็ฝึกฝน
ครับ
ให้ได้ เป็นพระอริยเจ้า อย่างน้อยก็เป็นโคตรภูบุคคล นี่นะแล้วก็สั่งสอน ไม่ได้หนีเอาตัวรอดตามลำพังอย่างที่ ใครๆเขาว่ากัน
ครับ
นี่นะจ๊ะไอ้เขาว่าเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
เออ ในความจริงเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเอาตัวรอดตามลำพังป่านี้พระพุทธศาสนาไม่ตกทอดมาถึงเราหรอก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เอออย่างนี้เนาะ นี่จ้ะ สำหรับภาคปราบเนี่ยจะต่างภาคโปรดตรงนิดนึง คือกทมขอที่แก้ให้หมดเลย
โอ้
ตามทันเมย
ทานครับ ดูภาพหน่อยก็ดีครับ
อืม มันก็จะไปทัน ฮะ เอาง่ายๆเนาะ
ครับ
สองสามสี่ห้าตมขอ นี่มาร อยู่เบื้องหลัง
ครับ
กทมขอทั้งหมดเลยส่งอันนี้มาเป็นเครื่องมือมาร
อืม
บังคับ บัญชามนุษย์ ทุกๆคนในโลกเนี่ย โลกนี้โลกอื่นโลกไหนๆมนุษย์เทวดาเจอหมด
ครับ
พรหมรูปพรหมเจอหมด เจอทั้งนั้นละจ้ะ นี่เนาะ
ครับ
เออ นี่ ถ้าภาคปราบแล้วก็ จะไปกระจัดแหล่งที่ส่งตรงนี้มา แหล่งที่ส่งมานี่เนาะ อะไรเป็นฉากหลัง ที่นอกเหนือจากนี้เดี๋ยว
ครับ
นี่เนาะ เนี่ยกทมขอมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน
ครับ
นี่สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่นะ สรรพสัตว์คำว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเจอหมด นี่มันเนี่ย ปล่อยไอ้ตรงเนี้ยมาบังคับ แต่ก็ยังมีฉากหลังอีก
เออ
ตรงนี้ตัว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 
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
มีโปรแกรมย่อยที่บังคับแต่ละคนอยู่ นี่นะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวไม่ทันแล้วเดี๋ยว
ครับผม
มีโปรแกรมย่อย
ครับ
ของแต่ละคนแต่ละคน แต่เดินด้วยไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้กันนะ
เออ
ไม่ใช่รูปร่างอย่างนี้กันนะ เนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าแต่เดิมเป็นยังไง
ครับ
ทั้งๆที่มีอยู่ในตัว เราคงจำได้ที่ครูไม่ใหญ่เคยพูดว่า พญามารนี่ เอานิวรณ์ทั้งห้ามากั้นการเห็น
ครับ
ความจริงภายใน ตามท่านเมย
ทานครับ
นี่นะ กั้นไว้นิวรณ์ทั้งห้านะ เรื่องกันเพื่อให้เราไม่รู้เรื่อง ราวความเป็นจริงของตัวเรา สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย นี่ไง ไม่ให้เรารู้เรื่องเลยแล้ว ดึงเราใจเราหลุดออกจาก สถานที่ที่ควรจะรู้ตำแหน่งที่ควรรู้
ครับ
ไปศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นะไปติด กะโหลกติกะลา สรุปได้ว่าติดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์
ครับ
มันไม่ทันแล้วอะ นี่เนาะ อืม นี่เนาะ อันนี้ก็ติดรูป เสียง กลิ่น รสนี่เนาะ
ครับ
สัมผัส ธรรมลม อันนี้ไหนนี่ไหน
ครับ
นี่นี่เนาะ นี่ นี่ลูกกีตาร์คือดึงใจเนี่ยหลุดจากตรงเนี้ย
ครับ
จืด นี่ เห็นรูปไอ้เกิดยินดีร้ายนี่ไง
อ่า
นี่หูเสียง จมูก กลิ่น ลิ้นเนี่ยแหลบไปหน่อย รส อากายนี่นะ สัมผัส ใจก็นึกคิดวนเวียนพวกเนี้ย
ครับ
มันตรงเนี้ย
โอ้
วนวนออกวนออก
ครับ
ตามท่อนไม้
ผ่านผ่าน
จึงไม่รู้เรื่องราวของพญามารเนี่ย
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
เออทุกคนจะมีอย่างนี้ทั้งนั้นนะ เป็นโปรแกรมหมดเลย
โอ้
จะมีผังใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆแต่ละคนก็เรียกว่าผังใหญ่ๆแล้วผังย่อยๆก็ไปรวมในผังใหญ่
อ๋อ โอ้
นี่นะจ๊ะแล้วผังใหญ่ infinity ไปเรื่อยๆก็เป็นผังย่อยของใหญ่กว่านี้
อ่า โอ
เอาเป็นชั้นๆๆๆชั้นเข้าไป
้ โอ้
ตามทันมาก
ผ่านผ่าน
นี่ พระผู้ปราบมารคือไปปราบตรงนู้นแล้วจ้ะ
โอ้
ต้นต่อ
โอ้
รากและเง่าไม่ใช่กิ่งและใบ
ได้
ตามทันมา
ผ่าน
อย่าลืมว่าภาคปราบกับภาคโปรดนี่
ทำงานประสาน
ทำงานประสานกัน
ครับผม
ไม่ได้แข่งกันทำงาน
ครับ
และไม่ได้แย่งกันทำงาน
ครับ
นี่นะจ๊ะ
ครับ
แต่ช่วยกันทำงาน
เออ
เพื่อจะ รื้อ สรรพสัตว์ขนสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
นี่นะจ๊ะ ข้ามวัฏฏะ
ครับ
ให้พ้นวัฏฏะ
ครับ
เราคงจำได้วัฏฏะนี่เนาะ วัฏฏะ ก็เรียกว่ากลมก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
นี่เนาะ นี่ พระครูพระใหญ่คนนี้ไม่ค่อยมีแรงก็เลยเขียนได้ อย่างเงี้ยเนาะ นี่ ให้พ้นวัฏฏะ อืม นี่นี่ ตรงนี้ เรียกว่านิพพาน
ครับ
ตรงนี้เรียกว่า ภพสาม นี่เนาะ
ครับ
ตรงนี้เรียกว่าโลกัน
โอ้
โอ้ยจะไปกันใหญ่แล้วสิเนี่ย
ครับ
นี่เนาะ จืด
ครับ
อืม เราเอาคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับ
มันหมดแรงวันเนี้ย ย่อลงมานิดเห็นชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ช้าครับ
เลย ไม่มีแรงเลยแล้วก็ ดินสอมันไม่เข้มอ่ะ อันนี้ที่ต่างนะจ๊ะ
ครับ
เป็นนิพพานเป็นภพสาม
อ่า
เป็นโลกัน
เออ
ตามทันไหม
ทานครับ
นี่ ภพสามก็มีกามภพรูปภพอรูปภพตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
นี่นะ กามภพก็มีทั้ง นี่นรกอบายภูมิสี่มนุษย์ สวรรค์อะไรอย่างนี้นี่นะจ๊ะ อยู่ใน เล็กๆนี่นะ
ครับ
แล้วนี่ก็รูปภพรูปพรหมอยู่นี่นะ
ครับ
นี่ก็อรูปพรหม ทั้งหมดนี่อยู่ใน
พบ
ในภพสาม
ครับ
ในวัฏฏะ
ครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
นี่ถ้าล่นลงมาก็โลกัน
โอ้โห
มืด พวกมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
มีความเห็นผิด นี่เนาะ
ครับ
เมื่อเห็นผิดก็คิดผิดพูดผิดทำผิด ประกอบอาชีพผิดทำความเพียรขยันในสิ่งที่ผิดผิด ตั้งใจระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่
พี่
ผิดผิด รวมทั้ง มีมิจฉาสมาธิ
พี่
นี่นะจ๊ะมีสมาธิที่ผิดผิด
โอ้
เช่น ยกปืนจะเล็งยิงคนอื่นต้องมีสมาธิอ่าแต่เอาตาย
เออ อ่า
งี้เนาะ
โอ้
เป็นต้นเป็นต้น
ครับ
ยังไม่อธิบายในวันนี้นะไม่มีแรง นี่ไง ภาคโปรด จะต้อง นี่ท่านมีหน้าที่นะ
ครับ
มีภารกิจ มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ที่จะขนสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่นะ ไอ้ตรงนี้มันคงจะยากหน่อยจากอันนี้มาตรงนี้ก่อน และจากนี้เนาะ
ครับ
ให้พ้น การเวียนว่ายตายเกิด ในนี้เนาะ
ครับ
ไปตรงนี้ ไปนิพพาน
ครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
ภาพโปรดจะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่จะ
ครับ
แต่ภาคปราบเนี่ย จะรื้อวงจรพวกนี้หมด
อืม
นี่ก็ว่านี่นี่
โอ้
ทั้งนี่ทั้งนี่
ครับ
แต่ตรงนี้กลัวจะไม่เข้าใจอย่างเลยเนี่ย
ครับ
เอาเอาเอา อันดับตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ไอ้ตรงนี้ยังอีกเยอะ
ครับ
นี่ รื้อเลย
โอ้
รื้อวัฏฏะ
ครับ
ไม่ใช่ ขนถ้าขนไปแค่พ้นเงินนั้นยังมันไม่เพียงพอ
ครับผม
เพราะวัฏฏะยังมีอยู่
ครับ
นี่แต่ถ้ารื้อนี่ หมดเกลี้ยงเสี่ยงไปเลยเออนี่เนาะ
โอ้
นี่นี่นี่เนาะ
ครับ
เนี่ยพยายามมารบังคับ ให้อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เป็นยันชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีมากมาย
อ่ะ
แล้วก็มีสำเนานี่อีกเยอะๆ
ครับ
infinity
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
ตามท่านมา
ผ่านครับ
นี่ภาคโปรดก็โปรดไปเรื่อย สร้างบารมีกว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยาวนาน
ครับ
นี่นะจ๊ะ แบ่งเป็นประเภทเราคงจำได้ปัญญาธิกะพุทธเจ้าสัทธาธิกะพุทธเจ้าและก็วิริยะธิกะพุทธเจ้า
ครับ
ปัญญาธิกะพุทธเจ้าก็สร้างบารมียี่สิบอสงไขยแสนมหากัป สัทธาธิกะระดับกลางก็สี่สิบอสงไขยแสนมหากัป นี่เนาะ
ครับ
ถ้าระดับสูงที่สุดกับวิริยะธิกะพุทธเจ้าก็แปดสิบอสงไขยแสนมหากัป
ครับ
นี่นะก็ขนสรรพสัตว์เนี่ย ไม่หมดสักที
นะ
แล้วสรรพสัตว์นั้นมาจากไหนอ่ะ
อ่ะ
อ่านี่คือสิ่งที่
ครับ โอ้
ต้องศึกษาเรียนรู้นี่เยอะแยะ จนกระทั่งนี้นะเนี่ยจ้ะ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน
โอ้
นี่เนาะ
โอ้
นี่ ขนไปเรื่อยไม่หมด
ครับ
ตลาดก็ไม่หมด มีเยอะนะ
โอ้
มาจากไหน
ครับ
นี่เห็นไหมจ๊ะ ถ้าเรานึกถึงแสงโกจวานอเนกวานที่เราเคยได้ยินได้ฟัง อะไรเยอะแยะ เราคงพอจะนึก ได้บ้าง
ครับ
นี้เนาะ สรรพสัตว์ทั้งหลายเยอะแยะ อยู่ในรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไป
ครับ
นี่ตั้งแต่อบายภูมิก็แตกต่าง นี่นะ
ครับ
อบายภูมิเนี่ย ในมหานรกก็ยังแตกต่าง
โอ้
อุสตนรกอุสตนรกก็แตกต่าง
ครับ
ยมโลกก็แตกต่าง เปรตก็แตกต่าง
ครับ
อสุรกายก็แตกต่าง
โอ้
เออนี่เนาะ
ครับ
สัตว์เดรัจฉานก็
แตกต่าง
แตกต่างเยอะแยะ
ครับ
นับไปถ้วนมนุษย์ก็
แตกต่าง
เทวดาก็
แตกต่าง
พรหมก็
แตกต่าง
อรูปพรหมก็
แตกต่าง
เนี่ย
โอ้
อืม แม้แต่ตรงนี้ก็แตกต่าง
โอ้
อ่า
ครับ
จะเหมือนกันที่ ธรรมกาย
ครับ อ๋อ
แต่แตกต่างตามกำลังบารมี
ครับ
ก็อย่าลืมมีกี่ประเภท
สามประเภท
อาสาเบปัญญาศรัทธา
วิ
วิริยะธิกะนี่ไง
อ๋อ
นี่ว่าสร้างไม่เท่ากันเนี่ย
ครับ
นี่นะจ๊ะส่วนหนึ่งอยู่หน้ามหาวิหารหลวงปู่
อาครับอ่าอ่า
อ่า ส่วนหนึ่งเข้าไปในมหาวิหารหลวงปู่
อาครับผมวางแผนผม
อ่าอีกส่วนหนึ่งไปกดปุ่ม
อ่า
อ่าอ่ามีแก้วน้อยได้
อ่า
อ่าอย่างนี้ตามทันไหม
ทาน
เออแล้วก็มันไม่เท่ากันน่ะ
ครับผม
แล้วจะไปเอาเท่ากันได้ยังไง
ใช่
ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่
เออนี่ตามทันไหม
ทานครับ
คนที่ไปเยอะแยะหมดเลยเนี่ย
โอ้
ไม่หมดสักทีเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการขัดแย้งกันหรือแข่งกันเลย
ครับ อืม
มีเรี่ยวไปแรงขนไปเลยขนไปเลยเออตามทันไหม
ครับ ทานครับ
นี่เนาะ
โอ้
เออตาจะเลขสี่แล้วเดี๋ยว
ครับหน่อยหน่อย
อ่ะอีกนิดนึงอะไรกันอีกนิดหน่อยนี่นะ ในขณะที่ยังปราบไม่เสร็จ
ครับ
โปรดก็โปรดไปปราบก็ปราบไป
ครับ
ต่างช่วยกัน
ครับ
ที่จะลื้อสัตว์ขนสัตว์
ครับ
นี่เนาะ ขนไปได้กันไหนก็เอาให้หลุดจากวงจรนี้ไปก่อนวงจรนี้วงจรนี้มานี่ก่อน
ครับ
อย่างนี้ไง
ครับ
ตามทันไหม
ทาน
เออนี่เนาะ แต่ถ้าภาคปราบแล้วก็ อะไรอย่างนี้อีกเยอะแยะ
โอ้
อ่าเอาขนหมด
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
ทีนี้เราก็มาดูภาค ปราบที่ขนมานานแค่ไหน
ครับ
เราก็ต้องเอาอายุการสร้างบารมี
อ่า
ของตรงนี้ของแต่ละพระองค์
โอ้
เอ
โอ
อ
้
อ่าอ่าอ่า
โอ้
อ่าปัญญาธิกาสี่อสงยี่สิบอสงไขยแสนมากับยังไม่ได้นับตอนก่อนตั้งความปรารถนา
โอ้ โอ้
ตามท่านไหมเนี่ย
ทานครับ
ยังไม่ได้ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไอ้นั่นอีกยาว
โอ้
เอานับตั้งแต่
ตั้งความ
อ่าสร้างบารมีตั้งความปรารถนาเขาเรียกว่านับอายุบารมี
ครับ เออ
นับอายุการสร้างบารมี
ครับ
ตามท่านไหม
ทานครับ
นี่นะ
โอ้
เอาเอาเอายี่สิบสงไขยแสนมากับ บวกกับ องค์หนึ่งแล้วก็ เอายี่สิบกับสองไขยแสนมากับ บวกกันไปทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์ประเภทปัญญาธิกะเนี่ย
ครับ
นับองค์ไม่ถ้วน
โอ้
อ่าได้เท่าไหร่ก็ไปบวกลบคูณหารเอานะ
โอ้
แล้วก็มาบวกต่อกับศรัทธาธิกะพระเจ้าที่สี่สิบประสงค์ไขแสนมากับหนึ่งองค์สององค์สามองค์
ไม่
นับไปถ้วน
โอ้
เออแล้วก็มาบวก ปัญอวิริยาธิกะพระเจ้าแปดสิบสงไขยแสนมากับหนึ่งองค์สององค์สามองค์นับไปถ้วน
ด้วนโอ้
อ่าก็แปลว่า
โอ้
โอ้โห ว้าว
โอ้
โอ้โหนี่นะ
โอ้
แปลว่า infinity บวก infinity แล้วก็บวก infinity เออ
โอ้
infinity ของอ่าปัญญาธิกะพระพุทธเจ้า
เอา
อย่างนี้ตามท่านเมย
ทานครับ
เบื่อกันเมย
ไม่เบื่อเอาอีกครับเอาอีก
เอาอีกกันเลขสี่แล้ววะ
เอาอีกนี่
นี่ อืม เดี๋ยวจะไปกันใหญ่สิ
ดีครับ
ฮะ ฮะ
ดีครับ
อย่าลืมที่โรงเรียนอนุบาลนะ
ครับ
เสียดายดินสอมันจางไปนิด แต่เอาเอาพอเป็นไอเดียนะ
ครับ
อันนี้
โอ้
infinity ปัญญาธิกะพระเจ้า
โอ้โห
บวก infinity
สถาธิกะ
สัทธาธิกะพระเจ้าบวก infinity วิริยะธิกะพระเจ้า
วิทยาธิกะพระเจ้า
คือ infinity พระองค์มีเท่าไหร่
โอ้
นี่มีกี่พระองค์นี่คุณลุงแล้วก็ต่อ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 กันไป
โอ้
เฉพาะ อันนี้นะแต่อันนี้มีสำเนาอีกนะ
อ่า โอ้
อ่า
โอ้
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 ว้าว
โอ้
โอ้นี่จะปากันใหญ่แล้วเนี่ยโอ้ นี่นะ ภาคโปรดกับภาคปราบทำงานประสานกันนะจ๊ะ
ครับ
คนละภารกิจ คนละภารกิจนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าใครเหนือใครไม่เกี่ยวนะจ๊ะเหมือนกระทรวงศึกษากับกระทรวงกลาโหม
ครับ
นี่พญามารทำอย่างนี้มานานแล้วนะ ระหว่างปราบไม่เสร็จก็ต้องโปรดไปก่อน
ครับ
นี่เนาะ เรานึกดูแล้วกันว่า ปราบกันมานานแค่ไหนก็ดูโปรดมานานแค่ไหน
เออ โอ้โห
อืมภาคโปรดเนี่ยผู้ที่โปรดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากกว่า
เป็นสอง
เมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทร ทั้งสี่ทั้งหลายเลย
เออ
นับพระองค์ไม่ถ้วนเนี่ยกระทรวงศึกษาเข้านิพพานซึ่งเยอะแยะแล้ว
ครับ
ภาคปราบยังเลย
อ่า
นานแค่ไหนอะ
โอ้
ตามทันมา
ผ่าน
ไม่ทันกันแล้วแต่นะ
ทันครับทัน
ทันไหม
ทันครับ
จะลืมนะจ๊ะภาคปราบกับภาคโปรด ทำงานประสานกันนะจ๊ะ
ครับ
นี่ ต่างแต่คนละกระทรวงอุปมาเหมือน
ครับ
อย่างนั้นนะจ๊ะ ภาคโปรดเหมือนกระทรวงศึกษา ภาคปราบเหมือนกระทรวงกลาโหม
ครับ
เราคงตามทันนะจ๊ะ ภาคโปรดก็โปรดไปถึงอายตนะนิพพาน เราคงจำได้เนาะ
ครับ
ระหว่างปราบไปเสร็จก็โปรดไปเรื่อยๆ ถ้าปราบก็ โน่นไป infinity นะ
ครับ
คงจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อันนี้ที่ทองเนาะที่ทองเนาะ
ครับ
นี่พญามารขังไว้หลายชั้นเนี่ย ขังในภพสามนี่นะ นี่ที่จริงมีโลกันอีกต่ำกว่านี้
ครับ
นี่เนาะ การมาภพรูปภพอรูปภพ นี่ ชั้นหนึ่ง และขัง ในแต่ละภพนี่
โอ้
อีกอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ขังเอาไว้ในตัวเรานี่อีก
ครับ โอ้
ตามทันไหม
ทานครับ
เนี่ยให้เราไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
แล้วก็ตก เป็นเฉลย
ครับ
ภาคโปรดก็จะมาสอนให้เราเป็นเฉลยกี่ติมศักดิ์จนกระทั่งพ้นสภาวะจากเฉลยมาตรงนี้
ครับ
อย่างเงี้ย อายตนะนิพพาน
ครับ
เนี่ยโปรดไปเงี้ยมาเงี้ยเงี้ย อันนี้ก็มีสำเนาเยอะๆๆนึกออกใช่ไหมจ๊ะ
ครับ อ๋อครับ
อ่านี่นะไปเรื่อยๆเยอะๆมากเลย นับไปถ้วน แต่นี่ปราบยังเรื่อยๆเลย
ครับ
เนี่ย ถ้าจะพูดไปมากกว่านี้เดี๋ยวก็จะไม่รู้เรื่องเนี่ย
ครับ
การจะมีภาคโปรดเนี่ย ก่อนก่อนจะมีภาคโปรด
ครับ
แล้วมีภาคอะไรอะเนาะ
เออใช่
เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ปราบมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะเนาะ
ครับ
อืม น่าศึกษาเรียนรู้เนาะ
ครับ
ถ้าหากว่า เราปรารถนาจะเรียนรู้นี่เนาะ
ครับ
ก็เรียนได้นะ แต่จุดเริ่มต้นเนี่ย เราต้องไปงัดไอ้นิวรณ์ทั้งห้านี่นะจ๊ะให้กระเด็นหมดเกลี้ยงเสี่ยงไป
ครับ
หลับตาแล้วไม่มืด ไปทำอยู่ในตำแหน่งแห่งการเห็น ตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเห็น แม้เรายังไม่ได้เป็น คือเห็นในเบื้องต้นไปก่อน นี่นะ มีเส้นทางเดียวเอกายนมรรคเอกสายเดียว มันที่ง่ายเนาะ ไปสู่ง่ายมาก
ครับ
แล้วก็มอแดนง่ายมากไปเรื่อยๆนี่เนาะ
ครับ
เนี่ย แล้วก็รบด้วยอารมณ์บันเทิง ด้วยความสุขใจ ด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความรู้โอ้ รู้แจ้ง ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง นี่ตั้งแต่ให้ไปเห็นความเหมือนที่ทุกคนในโลกเหมือนเหมือนกัน ตรงนี้ก่อน นี่เนาะ ความเหมือนที่อยู่ในความต่างเนี่ย ให้ไปเห็นตรงนี้กันก่อน ถ้าวันใดมวลมนุษยชาติเนี่ยนะ ไปอยู่ในตำแหน่งแห่งการเห็นที่ ตำแหน่งเดียวกันเหมือนใช้ศูนย์กลางกายร่วมกัน เหมือนกล้องดวงเดียวกันนี่นะ ส่องดูไปเห็นตำแหน่งแห่งการเห็น ที่เหมือน นี่เนาะ ที่เป็นกายเดิมแท้ของแต่ละคนที่เหมือนเหมือนกัน เอาอย่างนั้นไปก่อน นั่นแหละจ้ะ ถึงจะค่อยๆทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องการปราบมาร พอเราเข้าใจในเรื่องที่เราถึงจะ ค่อยๆเข้าใจพระผู้ปราบมาร เนี่ยมันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ